พระเครื่องราคามาแรงราคาที่ขึ้นเท่าตัวนะครับ จากเดือนมกราราคา สองพัน บาทนะครับ ตอนนี้เดือนพฤศจิกายน ราคาขึ้นมา สี่พัน นะครับ อยู่ที่สภาพความสวยนะ ยิ่งบล็อก ที่เขานิยมกันนี่น่าจะเกิน สี่พัน นะครับ พระที่กล่าวมาก็คือ พระเครื่องของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็นพระหางหมาก แห่งวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ตอนนี้ กำลัง ราคาขึ้นนะครับ พระหางหมากเป็นพระเนื้อผงที่มีส่วนผสมของหางหมากหางพลูที่เหลือจากการเสกหมากฉันของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับนำมาบดเป็นส่วนผสมมวลสารสำคัญในเนื้อพระนะครับ พระหางหมากมีพิมพ์ด้านหน้าคล้ายหลวงพ่อโสธรส่วนด้านหลังมีรูปหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เนื้อสีแดงอมส้มแบบสีปูนกินหมาก เข้าพิธีพุทธาภิเษกในงานเป่ายันเกาะเพชรเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จำนวนการสร้าง หนึ่งล้านองค์นะครับ ใช้บูชาเพื่อให้เกิดผลทางโชคลาภและยังใช้คุ้มครองป้องกันภัยอันตรายได้อย่างดีเยี่ยม หลวงพ่อเคยบอกว่าพระหางหมากควรใช้คู่กับพระคำข้าวจะยิ่งดีนะครับ กราฟแสดงราคาตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ราคาอันนี้นะครับเป็นราคาที่ผม ได้เช่าบูชาแล้วก็นำมาปล่อยต่อให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ อันนี้เป็นราคาของผมเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับของบุคคลอื่นนะครับ เป็นราคาที่ผมซื้อขายจริงนะครับ ซื้อแล้วนำมาขายนะครับ แล้วก็ผมมาดูแล้วตอนนี้ ราคาขยับขึ้นก็เลยทำเป็นกราฟมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ เดือนมกราเนี่ยยังซื้อขายกันอยู่ที่ราคา สองพัน นะครับ มกรากุมภามีนาเมษาเนี่ย เมษาเนี่ยเริ่มราคาเนี่ยขึ้นมาประมาณ สองพันสองร้อย สองพันห้าร้อย นะ อ่า ซื้อเข้าก็ สองพัน ขาย สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ขยับมาเรื่อยๆนะ พฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยราคาเริ่มนิ่งนะครับ มาที่ ยังไม่ถึง สามพัน นะ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วที่มาพีคที่สุดเลยก็คือมาเดือนตุลาเนี่ยเริ่มขยับมา สามพัน นะ สามพัน แต่พอเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ตอนนี้ต้องซื้อกันที่ สามพัน ปลายๆแล้วขายกัน สี่พัน กว่านะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะ เพราะว่า อยู่ๆราคาก็ขยับขึ้นมาเป็นเท่าตัวเนี่ยใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่า มีเหตุการณ์อะไรหรือว่า ผมตกข่าวอะไรไปหรือเปล่านะถึงราคาถึงได้ขึ้นขยับมาเท่าตัวขนาดนี้นะครับ ไปลองดูช่วงคลิปเก่าๆช่วงเดือนต้นปีนะครับว่าผมขายจริงนะขายตอนนี้ขายอยู่ ที่ราคาประมาณ สองพัน นะสภาพเนี่ยสวยเลยนะ คนที่ปิดไปเนี่ยผมก็ยังจำได้เป็นบางคนนะที่ปิดหางหมากไปเนี่ย สองพัน ผมว่าไม่ไม่น่าเกิน สองพันห้าร้อย นะ สองพันห้าร้อย นี่ถ้าถือต้องสวยนะสวยแชมป์เลยนะ แต่ตอนนี้ซื้อเข้าไม่ได้นะซื้อเข้าเนี่ยต้องมี สามพัน ไปปลายๆนะเรามาขาย สี่พัน นะครับ ก็กำลังดูอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าเกิดแบ่งปัน ใครมาได้เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับว่าสภาพตอนนี้ที่ซื้อมาราคานี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะ ใครที่ซื้อไว้ช่วงต้นปีนะครับ สองพัน บาทก็ตอนนี้ก็นอนยิ้มได้เลยนะครับราคาขึ้นไป สี่พัน บวกลบนะครับกำไรเท่าตัวเลย ขอแสดงความยินดีกับคนที่มีพระเครื่องรุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับในราคาที่ไม่แพงตอนนี้ต้องใครจะได้นี่ต้องโดนราคาสูงหน่อยนะครับเพราะว่า ราคากลางเขาขยับขึ้นไปแล้วนะครับว่าใครหาตอนนี้ก็ต้อง โดนราคาณปัจจุบันนะครับแต่ก็ไม่แน่นะอนาคตอาจจะได้ราคาลงมาก็ได้นะครับ